สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่เจอกัน หลายอาทิตย์เหมือนกันนะคะ ก็คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะ เราจะทำอาหารเย็นเนาะ ก็เป็นอาหารไทยนะคะ วันนี้จะทำผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้นะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าเรามีอะไรใส่บ้างนะคะ ค่ะนี่เราก็เป็นหน่อไม้นะคะอันนี้คือเราต้มน้ำแล้วเนาะ แล้วก็หมูสับ อันนี้เป็น พริกแล้วก็กระเทียม แล้วก็หัวหอมนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาอันนี้อะไรซีอิ๊วหวานนะคะซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็อันนี้ซีอิ๊วขาว อันนี้ซอสหอยนะคะ ส่วนใบกะเพราอยู่ในช่องฟิตเนาะ ให้เดี๋ยวใกล้จะเสร็จก่อนค่อยเอามาใส่นะคะ มาลงมือทำกันเลยจ้า ค่ะเราก็เอาน้ำมันใส่นะคะ แล้วก็ผัด พริก ขออนุญาตเปิดนี่ค่ะ เปิด ที่ ดูดกลิ่นนะคะ จะเสียงดังหน่อยนะคะ อันนี้เราเอาหมูใส่นะคะ ผัดให้หมูสุกก่อนเนาะ ค่อยมาปรุง เอาหน่อไม้ลงนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่พริกหมดนะคะ ใส่หน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ปรุงนะคะ ก็ ใส่น้ำปลา ประมาณ1ช้อน ซีอิ๊วขาว โอ้ยไม่ใช่ ซอสหอย ใส่ประมาณนี้ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำหวาน ใส่ไปเลยไม่อุ๊ยแม่เจ้า เยอะเกิน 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 เอาออก มันโหลนะคะ <laughs> มันโหล คือจะบอกว่า กะเพราหมดนะคะ ลืมว่ากะเพราหมด เราก็เลยเอาโหระพาใส่แทนนะคะ อันนี้ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็จะใส่ใบมะกรูดด้วย ใส่ไปเลย เป็นโหระพาแช่แข็งนะคะ เสร็จแล้วค่ะผัด จะเรียกผัดอะไรอะผัดกะเพราก็ไม่ใช่ไม่มีใบกะเพราเนาะ ผัดหมูสับใส่หน่อไม้นะคะ ไม่ทำเผ็ดนะคะ เพราะว่า ผู้ชายบ้านนี้ กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ นางเป็นเรียกอะไรอะกรดไหลย้อนเหรอ <coughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวก็กินกับไข่ต้มนะคะ อาหารเย็นของเราก็มีแค่นี้นะคะ
It's a cool cat.
อยู่แบบพอเพียง
Their bars and their more elaborately carved furniture and stuff
ขออนุญาตกินอาหารเย็นก่อนนะคะ
goes a little humble cat.
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Maybe.
ค่ะเพื่อนๆเราจะมาเฉลยกันนะคะว่าเรา ได้รางวัลหรือไม่ได้นะคะ อันนี้คือเปิดหมดแล้วเนาะ ลืมไปเลย เลยมาหลายวันละ ก็คือสรุปไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ได้สักรางวัลเลย มีคนมอง <laughs> บางอันก็เหลือแค่อันเดียวนะคะ ก็ไม่ได้ อุ้ย ก็ไม่ อุ้ย <laughs> ไม่ถูกสักรางวัล